ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับสำหรับกฎหมายคุ้มครองนักช้อปออนไลน์และเริ่มบังคับใช้ 3 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ในรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.ได้ให้ความเห็นชอบร่างประกาศเกี่ยวกับ การที่ผู้บริโภคสามารถจะขอเปิดดูสินค้าได้ก่อนที่จะชำระเงินค่าสินค้านะครับสำหรับการซื้อสินค้าออนไลน์จ่ายเงินปลายทางโดยล่าสุดเนี่ยประธานคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาได้ลงนามในประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินพ.ศ. 2567 แล้วเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 67 และได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีผลบังคับใช้ 3 ตุลาคม 67 เป็นต้นไปซึ่งการมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด 90 วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนั้นเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีระยะเวลาในการเตรียมตัวที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้ เรามาทำความรู้จัก ในเรื่องของมาตรการส่งดีนะครับมาตรการส่งดีสามารถที่จะเช็คของได้ก่อนจ่ายเงินและก็สามารถที่จะขอคืนเงินได้ภายใน 5 วันด้วยนะครับ โดยกฎหมายฉบับดังกล่าวจะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับ ผู้ที่ช็อปออนไลน์ในเรื่องของการถูกโกงหลอกเก็บเงินปลายทางขายสินค้าไม่ตรงปกโดยการใช้มาตรการส่งดี ให้ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าเรียกเก็บเงินปลายทางจากผู้บริโภคจะต้องระบุรายละเอียดในหลักฐานการรับเงินเช่นชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่ส่งสินค้าด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่จะส่งสินค้าจะต้องเขียนชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ด้วยหมายเลขติดตามพัสดุข้อมูลพัสดุจำนวนเงินที่เรียกเก็บปลายทางรวมถึงให้สิทธิผู้บริโภคปฏิเสธได้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่รับสินค้าหรือมีสิทธิ์ได้รับค่าสินค้าคืนด้วยโดยให้ผู้ประกอบธุรกิจถือเงินเอาไว้ก่อนเป็นเวลา 5 วันนะครับก่อนที่จะทำการส่งเงินให้กับผู้ส่งสินค้าเพื่อให้ผู้บริโภคมีโอกาสแจ้งเหตุที่ขอคืนสินค้าและขอเงินคืน นอกจากนี้เนี่ย ก็ยังให้สิทธิผู้บริโภคสามารถเปิดดูสินค้าก่อนชำระเงินได้โดยสามารถบันทึกเป็นภาพถ่ายหรือวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานหากสินค้าไม่ตรงตามที่สั่งซื้อผู้บริโภคสามารถปฏิเสธการชำระเงิน และก็ไม่รับสินค้าได้ซึ่งจะเป็นประโยชน์โดยตรงนะครับประชาชนซึ่งเป็นผู้บริโภคก็จะช่วยแก้ไขปัญหาถูกหลอกขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราได้รับสินค้าแล้วนะครับ แล้วเรานำไปแกะดูนะครับ ให้เราถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ ถ้าไม่ตรงกับที่เราสั่งซื้อ ก็สามารถขอรับเงินคืนได้นะครับ โดยผู้ส่งสินค้าเนี่ยจะต้องถือเงินเอาไว้ก่อนอย่างน้อยเป็นเวลา 5 วัน ก่อนที่จะส่งเงินให้กับผู้ส่งสินค้า และผู้ส่งสินค้าเนี่ยก็จะต้องระบุชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขติดตามพัสดุข้อมูลต่างๆด้วยนะครับ ให้กับผู้ที่ให้บริการส่งสินค้าด้วยนะครับ โดยกฎหมายฉบับนี้จะเริ่มบังคับใช้ 3 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับ